ว้าว เจอกันอีกแล้ว ดูวันนี้เมนูอะไรนี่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 
จะได้อยู่นั่นกำลังขึ้นศาลเนี่ย
คะน้าหมูกรอบกรอบไข่ดาวครับ มามา
ถ้าเห็นไหม
คุณนะ
มัน
บอลายเงียบ
กันอยู่
โอ้คะน้าร้านนี้จุกๆเลยครับเด็ก
มาเนี่ยครับก็จะได้ อ่ะ
อืมกรอบเน้นๆชิ้นโตๆดอก
เนี่ยปล่อยมันนั่นน่ะ
โอ้ย อื้อหือ อืม
นั่นเนี่ยว่าบ้านไป ขึ้นศาลนะ คือเมินที่มันน้อยเดียวขึ้นเดือนเนี่ย
อื้อหือ เนาะ
ตอนขึ้นเดือนเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นศาลมันคำมันก็ไป ใจนั่นนะ
อื้อหือ
เออ ก็ปล่อยตัว มันก็อู้จะเอีย มันก็อู้จะเอียอย่างว่าไปละมาละ
ร้านประจำ เชฟพยอม
ถ้าดังเนี่ยเรา
อืม
ใจแบบ เนี่ยดังอย่างเดียวนี่ แต่ตอนนี้เกลียดอย่างเนี้ย หรือว่าแม่แต่กันไหน อย่างเนี้ย
มา ต่อ
คุณมี
อืม
อ่ะแค่นี้ ว่าไอ้ชัวที่เขาฟังนี่นะถ้าโดนอย่างจะอันจะอีน่ะเรื่องอย่างนะจ๊ะ
อืม กรอบสะใจ
เอา ปล่อยเลยหมด
อืม
ไปตาม
เดี๋ยวมาเจาะไข่ ไข่ดาวเยิ้มๆ อืม อ๋อ ไข่ดาวเยิ้มๆดอก อ่า อืม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยหมู เอาเปิ้ลได้นะ
อืม เมนูนี่ มันเหมือนไหนเขากินหัวเสือหัวเสือ มันไม่ได้ทำตุ้ย อื้อหือ
อร่อยครับ เจอกัน